เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลออกอาการดีอกดีใจที่เห็นฟอร์มของแข้งทัพ หงส์แดง ที่เล่นอย่างดุดัน เปิดบ้านไล่ขยี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 4-2 พร้อมระบุการเล่นเพรสซิ่งที่รุนแรงและว่องไว เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ความเห็นของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหลังจากการชนะเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-2 แสดงให้เห็นถึงความพึงพอใจในฟอร์มการเล่นของทีมและความสามารถในการกลับมาจากการถูกทำประตู คล็อปป์ยกย่องความพยายามและความสามารถของทีมในการสร้างโอกาสและความเข้มข้นของเกม การที่ซาลาห์ยิงประตูได้2ลูก รวมถึงลูกจุดโทษที่ยิงในช่วงท้ายเกม ย้ำชัยชนะของลิเวอร์พูลและแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความเก๋าของเขาในฐานะกองหน้าชั้นนำ ชัยชนะนี้ยังช่วยให้ลิเวอร์พูลรักษาตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก พร้อมกับเพิ่มความได้เปรียบเหนือคู่แข่งสำคัญอย่างแอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอล ทั้งนี้การรักษาความคงเส้นคงวาของผลการแข่งขัน และการแสดงออกที่เต็มไปด้วยพลังจากทีม จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่น่าเกรงขามในพรีเมียร์ลีก